Loca, te encanta la música, te toca, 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 toca. Loca, te encanta la música, te toca, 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 toca.
สวัสดีค่ะ เซลอีฟโตโยต้าโคราช 1988 สาขาบายพาสนะคะ วันนี้ค่ะเราก็มาอยู่กับนี่เลย Fortuner 2.4 Leader G นะคะ วันนี้ก็จะมาพาชมการแต่งแบบ GR Sport นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ถึงจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถแต่งแบบรุ่นท็อปได้เลยค่ะ ด้วยเจ้า Fortuner นะคะ 2.4 Leader G เนี่ย ค่าตัวจะอยู่ที่ 1,371,000 บาทค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราก็จะแต่งหน้าแบบเป็นรุ่นท็อปนะคะ แบบ GR Sport ค่ะ ซึ่งราคาเจ้า GR Sport นี่นะคะจะอยู่ที่ 1,899,000 บาทนะคะ ก็เกือบ1.9 ล้านนะคะ ถ้าเราเอาตัวเริ่มต้นมาแต่งหล่อแบบเจ้าตัว GR Sport นะคะ ก็ประหยัดไปได้ถึง 500,000 กว่าบาทเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างมาเริ่มต้นที่ตรงนี้เลยนะคะ เป็นเบ้าไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ ก็สามารถเลือกเปลี่ยนสีเขี้ยวได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวสีขาวเพิ่มความหรูหราหรือว่าเขี้ยวสีดำนะคะ เป็นเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถอีกด้วยค่ะ มาต่อในส่วนของนี่เลยกระจังหน้านะคะ ที่เป็นส่วนของช่องลมตรงนี้นะคะ ซึ่งส่วนนี้เราสามารถเลือกเป็นสีขาวหรือสีดำก็ได้นะคะ เพื่อความสปอร์ตให้กับหน้ารถเนาะตัวนี้นะคะ เป็นชิ้นงานเดียวกันกับของตัว GR Sport ของแท้เลยนะคะ อะไหล่ตัวนี้นะคะ เราเบิกจากศูนย์ทุกชิ้นเลยค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของโลโก้แก้วค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถเพิ่มเติมเป็นตัวโลโก้แก้วแบบนี้ได้ เพราะว่าอันเดิมก็จะเป็นโลโก้แบบที่มันเป็นรูโบมันจะดูไม่หรูหรานะคะ ตัวนี้เพิ่มเป็นแบบเพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนต่อไปค่ะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่อีฟว่ามันจะช่วยเพิ่มความเท่ความสมบูรณ์แบบของการเป็น GR Sport มากยิ่งขึ้นจุดเด่นที่สุดของรถเลยนี่ก็คือไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าตัวนี้นะคะ เปลี่ยนจากไฟเดิมค่ะ ที่เป็นไฟ bi-beam LED ธรรมดานะคะ เดี๋ยวอีฟจะเพิ่มรูปให้ดูนะคะ ว่าตัวเดิมเป็นแบบไหน แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยก็จะเป็นไฟ LED แบบก้างปลาค่ะ นี่สวยสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะนี่เป็นส่วนของซุ้มล้อเลย ซุ้มล้อตัวนี้นะคะ เดิมทีเนี่ยเป็นสีดำนะคะ แต่ว่าเราก็จะเนี่ยมาพ่นสีให้เป็นแบบเดียวกับ GR Sport นะคะพ่นเป็นสีขาวเนียนไปกับตัวรถเลย นี่ค่ะไฮไลท์ของเรานะคะ ก็คือเจ้านี่เลย Mac SSW นะคะ ขอบ 20 ค่ะ มาพร้อมกับยางโตโยนะคะ เป็นแบบ all terrain นะคะ ซึ่งที่จะสามารถวิ่งบนพื้นถนนที่ขรุขระได้นะคะ ก็คือเพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความแบบออฟโรดให้ลูกค้าเลยเนี่ย แบบดุดันเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนของนี่เลย หลังคาดำเพิ่มความสปอร์ตที่แท้ true ให้กับรถนะคะ ก็ซึ่งศูนย์เราเนี่ยจะมีงานอยู่ 2 แบบก็คือมีทั้งแบบพ่นสีแล้วก็แบบ wrap ทำสีนะคะ ก็อยากได้งานแบบไหนก็สอบถามอีฟเข้ามาได้เลยค่ะ ต่อไปมองดูความหรูหราตรงนี้ เก็บทุกเม็ดจริง ๆนะคะ ตรงนี้นี่นี่ จากสีดำธรรมดา เป็นคิ้วโครเมียมนี่รอบคันนะคะ เส้นสายนี่เรียงยาวไปถึงด้านหลังเลยค่ะ เพิ่มความหรูหรานะคะ มือจับนะคะ จากโครเมียมก็เปลี่ยน นี่เลยเป็นสีขาวมุกสีเดียวกับตัวรถนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะยังติดสปอยเลอร์นะคะ ที่เกิดเป็นงานให้มันรับกับนี่หลังคาดำของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านล่างเป็นสีขาวนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรก ดวงที่ 3 ค่ะ ตรงนี้เลย และข้างหลังตรงนี้นะคะ ก็ยังเพิ่มเป็นโลโก้แก้วได้เหมือนกันกับด้านหน้าค่ะ ส่วนต่อไปนี่ค่ะ คาดเอว เราจะเรียกตรงนี้ว่าคาดเอวนะคะ อันเดิมเนี่ยจะเป็นคาดเอวดำค่ะ ก็สปอร์ต แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นสีขาวได้เหมือนกันค่ะ เพื่อรับกับตัวรถสามารถเลือกได้นะคะ และในส่วนของไฟด้านหลังตัวนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งได้ หรือเป็นไฟแบบ sequential นั่นเองค่ะ เปลี่ยนได้เลยนะตรงนี้ทางศูนย์เราก็สามารถทำให้เลยนะคะ ต่อไป ส่วนท้ายด้านนี้นะคะ เป็นส่วนของ แปลงท้ายค่ะ เป็นงาน GR Sport นะคะ ด้านหลังก็จะเหมือนกับตัว GR Sport เลยค่ะ จะเป็น บั้ง <laughs> เป็นบั้งแบบนี้นะคะ นี่เลย นี่นะคะ เก็บตกในส่วนเล็กๆ น้อยๆนะคะ ก็คือเป็นไฟทับทิมแบบวิ่งนะคะ ก็สามารถติดเพิ่มได้เช่นกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะก็สามารถติดท้ายไฟฟ้าเพิ่มได้แบบนี้เลยจากศูนย์ของอีฟเหมือนกันนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะใส่ปุ่มนี่ค่ะ ที่สามารถกดปิดได้ปกติเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไอเทมเด็ดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นโช้คนะคะ เพิ่มความนุ่มนวลก็คือโช้คของ Profender นะคะ Queen บวก Piggyback นะคะ ตัวนี้เลย ลูกค้าสามารถสอบถามเรื่องโช้คเข้ามาได้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวการแต่งรถจากเจ้า Leader G กลายเป็นตัว GR Sport นะคะ สวยครบจบที่เดียวนะคะ ขอย้ำว่าอะไหล่ทุกชิ้นนะคะ เป็นอะไหล่แท้จากศูนย์โตโยต้าเลยค่ะ การันตีผลงานคุณภาพทุกชิ้นนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรหาอีฟได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 099-175-9959 นะคะ เมมเบอร์ก็ขึ้นไลน์เลยค่ะ Line ID ไลน์เดียวกันเลยนะคะ ถ้าสนใจยังไงสอบถามอีฟเข้ามาได้ค่ะ สู้ทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ